ไม่หลุดหรอก ไอ้เหี้ยแยกไปไหนวะ เฮ้ยขาวกูไปด้วยนี่หว่า
ไปหมดเลย
ชิบหายแล้ว ขาวเข้าฝูงลูกขาวกูถ่ายขาวตัวเดียวแล้ว เออบินตามพี่ไว้ลูก มันบินไม่ทันพี่มันหรอก มาเร็ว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  มามามาทำไมไม่เอาน้องกลับมาด้วยลูกมามาไปมาเร็ว มาเร็วมาเร็วก่อนมาน้องอยู่ไหน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  โลมาเร็วมาเร็วมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชิโร่มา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 เร็ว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 มาเร็วมาเร็ว เอ้ยเก่งแล้ว